วันนี้หลาย ๆ คนตื่นเช้ามาคงจะได้สัมผัสกับความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งก็คือกรุงเทพเนี่ยมีอากาศที่เย็นลงนั่นนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่มีปัจจัยเรื่องของมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่ค่อนข้างจะแรงสำหรับระลอกนี้แผ่ลงมาจากประเทศจีนเข้ามาปกคลุมตอนบนของประเทศค่ะ อากาศเย็นเนี่ยจะอยู่สักสัปดาห์หนึ่งนะคะสำหรับคนกรุงเทพส่วนภาคใต้ยังคงต้องเอาใจช่วยกันอยู่เพราะว่าฝนตกหนักค่ะมีพายุลูกหนึ่งในเวลานี้กำลังก่อตัวขึ้นอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้จะได้สัมผัสอากาศเย็นกันในช่วงเช้านะคะจากอุณหภูมิที่ลดลงแล้วก็มีลมแรงมากขึ้นอุณหภูมิจะลดลงได้ 1-3 องศาเซลเซียสทั้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่ยังคงปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งนะคะขอให้ประชาชนยังคงต้องเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงทางน้ำไหลผ่านค่ะ ส่วนคลื่นลมที่อ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรชาวเรือต้องระมัดระวังค่ะ มีข้อมูลจากคุณชวลิตจันทรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัดหรือทีมกรุ๊ปนะคะเปิดเผยว่าในขณะนี้พายุโซนร้อนปาข่า เป็นพายุลูกที่ 25 ของปีนี้ก่อตัวขึ้นอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกของฟิลิปปินส์ค่ะ กำลังเคลื่อนตัววนอยู่ในจุดดังกล่าวนะคะตั้งแต่ 10 ถึง 14 ธันวาคมจะทำให้มีฝนตกหนักฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักในทะเลแต่จะไม่มีฝนตกในผืนแผ่นดินนะคะยอมฝนในมาเลเซียจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกจะมีผลในช่วง 14-16 ธันวาคมนี้ส่วนภาคใต้ตอนล่างของไทยฝนจะลดลงนะคะจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากจีนระลอกใหม่ที่จะอยู่ในไทย 12-18 ธันวาคมนี้แล้วก็จะทำให้คนไทยในหลายพื้นที่สัมผัสได้ถึงลมหนาวนั่นเองค่ะ